สวัสดีตอน4 ทุ่ม อุ้ยจะ5 ทุ่มแล้วป่ะเนี่ย
4 ทุ่ม 45
4 ทุ่ม 45 นาทีตอนนี้อยู่ที่หาดจอมเทียนนะคะสวัสดีตอนดึกๆที่ใครยังไม่นอนก็ทักทายกันได้เด้อ เพิ่งเลิกงานกันค่ะ สาวๆนอนไม่หลับ <laughs> จะให้ดูบรรยากาศนะคะ หาดจอมเทียน ยามราตรีค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ทางนู้นก็ของกินเยอะแยะนะคะติดเซเว่นพอดีแล้วก็ส้มตำก็มีลูกชิ้นก็มี หนุ่มๆสาวๆก็มีค่ะ รู้สึกว่ามารอบนี้ คนที่มาเที่ยวไม่เยอะนะคะครั้งก่อนเยอะมาก ลมเย็นสบาย มากัน3 คนสาวๆมากัน3 คนนะคะ เจ้าเอาอีหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ที่อกข้างซ้าย มีน้ำ แล้วก็ไม่มีน้ำ <laughs> นะคะ จะหาบ่เจอ คิดที่จากยามใดก็ได้ ปกติ4 ทุ่ม 40 4 ทุ่ม 40 4 ทุ่ม 50จะได้ลง
แล้วว่า อันที่บอกที่นี่ไปเด้อค่ะว่ามีคนย่างเขาปิดรถแล้วว่า
เราบอกพี่ว่าอีก10 นาทีปิดรถเด้อสัตว์เราไม่ย่างไปของน้ำ เปิดค่ะ เปิดฉากเข้า
เขาปิด บอลมีคนสาดเฮานางบ่มีลูกค้าแล้ว
เอาสินินทาออกไลฟ์สดเลยดิ อยากนินทาไหม
เอ็นทาบอส
อยากนินทา ออกไลฟ์สดเลยดิ
กับ ได้
บ่ได้ดิ
เฮ้ย
บ่ได้เด้บ่ดี
มันเป็นยังแล้วอ่ะ
ไม่จะถามเรื่องอื่น
เราพูดทางดีไงเราไม่ได้พูดทาง
ไม่จะถามเรื่อง อื่นๆทั่วไปไม่ใช่เรื่องที่ทำงานเรา
พูดได้
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ วันนี้สามสาวดาวข้างฟ้าดอกพี่น้องหาผัวก็บ่มีหาผู้ชายก็บ่มี
มีคนเอา
นวดหาเงินเลี้ยงเจ้าของ อาศัยเพลงผู้อื่น มันได้สัก กี่นาทีแล้ว
2 นาที
ยังไม่ถึงสาม
3 นาที
สามแล้วบอก
สามจะสี่แล้ว
เดี๋ยวพี่ขอ5 นาทีแล้วกัน ขอ5 นาทีนะคะ ลุยน้ำ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ สาวสาวเว้ย ป้านหกท่านเหมือนกันนั่นน่ะ คุณน่ะ60,000ท่านเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> ตาแต่ละคนพี่น้อง
ดูตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
หกคน
ตัวน่ะใช่ไหมอ่ะ
เออใช่
นั่นน่ะ ไลฟ์สดเป็นรอบที่ 4แล้วค่ะ ไลฟ์สดเป็นรอบที่4 stream แล้วก็
ไม่เป็นตัว
ไลฟ์สดแรกเราไม่รู้ว่าเขาเขียนลิขสิทธิ์บวก
เดี๋ยวก็ได้
เราก็ไม่รู้นะคะว่า มันหมายถึงอะไรก็ไปถามเพื่อนอีกคนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันผิดลิขสิทธิ์มันติดลิขสิทธิ์คนอื่นหรือเปล่าเราก็เลยไปลบค่ะ
หนูมองข้างทางเป็นร้าน ไม่หนูมองที่เป็นร้านที่ตามข้างทางที่เราขี่ผ่านมา
เราก็ไม่รู้
อุ้ยร้านที่
ก็เลยเนี่ยค่ะ
มีแต่คนสวย
ลองทำดูพี่น้อง
เนาะ
หาดจอมเทียนพัทยา
ไม่หนู
มีร้านเรา
น่าอยู่นะคะประเทศไทยน่าอยู่มาก
ไม่แล้วเรามองดู ขนาดสวยขนาดนั้นเขาก็ยังแบบนี่เลยเนาะ อย่างเรายังไม่รู้สีภาษาหรอกเนาะ
ขี้หมูขี้หมา
แต่ดวงไม่หมายถึงว่า สวยละเดี๋ยวมองหนูพยายามมองสองข้างทางก็เลยคิดว่า อย่างเราไม่ภาษา
ไม่มีจันแล้ว
มองไปถึงแต่เธอ
มีแต่อีเกิ้ง ถามว่าเธออยู่ที่ใด ความสลม พัดพาใจไป
พรุ่งนี้กินหมูกระทะ
กับแก้มก็จะมี
จังก็ยังบ่มี
อะไรเนี่ย ทานตะวันค่ะ แล้วก็ถั่ว อบ
เงินออกก่อน วันที่30
อันน
พรุ่งี้นี้
บำรุงเส้นผมได้เด้อค่ะพี่น้อง
พรุ่งนี้เงินออก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตัว
เอาออกแล้วติมืออื่น
เออ
โอ้ยเงินเก่าใช้ยังไม่หมดเงินใหม่มาอีกแล้วโอ้ย ขอบคุณจริงๆ
ก็ชวนกินหมูกระทะอยู่หมูกระทะไหมพี่นิดพรุ่งนี้เราอะ
ค่ะ
เลิกงานเรากินหมูกระทะกันไหม เนาะ เนาะ
หอยนะ
ไม่พี่จะได้กินได้ไง
เขากินหน่อยค่ะ
กินเหมือนกัน
ไม่กินอยู่สั่งมากินที่ร้านเราไง
ไม่ต้องเลิกงานแล้วไปกินที่ร้านเลยไม่ต้องล้าง
กิน 159
เหรอเออ
ไม่ต้องล้าง
159เอง
เอาชุดใหญ่ก็ได้3 คนหรอก
เออ
4 คนกับพี่นาง
ถ้าเขาไป
อืม เฮ้ยผู้สาวส่วนกันไปกินเนื้อย่าง
อยู่ร้านไหนร้านอยู่ตรงไหนอีก
ตรงเยื้องๆไปโน่น
ใกล้ๆบ้านเรา
เออเดินเอาเดินเอาได้ไหม
บ้านเราเดินไปไกลๆโอ้ยนิดเดียว
บุ้ยเก๊กสวย
ไม่ที่หนูชวนมากินบ้านหนูอยากกินเลี้ยง
อยู่ร้านก็กินได้
ไม่หนูอยากกินนั่งนานๆแบบเหมือนอยู่บ้านเราอะ
เอ้า ร้านเขาปิดตั้งเที่ยงคืน บอก
เออไม่รู้ไม่เคยกินอ่ะ
เราต้องไปถามก่อน
ไม่ล่ะ
อุ้ยอย่าเลยร้านเรา
นั่นไม่
ไม่อิสระนะ
เอา อืมค่ะ
ไม่ต้องกินที่ร้านไปกินที่โน่นดีกว่า
ไม่
ฮะ เหรอ
อืม ไปกินนอกๆเลย
สวัสดีนะคะ
ไม่แบบหน้าบ้านเรามันชิลไงหน้าบ้าน
อยู่แต่คนไม่ชิว
มืดนิดนึง เป็นสีวินเทจเนาะ
หนีมาก็เพราะคนชิล
สีชาสีวินเทจนะคะ
เราไม่ค่อยอะไรหรอกแต่ว่าเราไม่ทำ
เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะคะรอบบริเวณที่เรานั่ง มันจะเป็นประมาณนี้ สวยงามหลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าให้เลือกที่จะทำงานนวดเนาะ หมายถึงว่าเราก็ชอบทุกที่แต่ว่าที่พัทยาก็คือมันก็มี ไม่ไกลมากแล้วก็ มันก็มีทะเลให้เราเที่ยวด้วยนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ วันนี้ร้อนมากค่ะพี่น้อง เรายังใส่ชุดทำงานอยู่เลย กลับไปก็ไปอาบน้ำกัน โอ้ยผู้ใดว่าอาบน้ำยกมือขึ้นอันน่ะ
ไม่เชื่อหรอกบทร้อน
ไม่เชื่อ
บาทนะคะ
impossible
อาบแล้วจะนอนหลับเหรอ
หวานน้ำด้วยค่ะอย่าบอกใครคนเดียวค่ะ
อ้าวลูกทักมาอะไรเนาะ สาวน้อย
เอ้ยพอปิดไฟดวงนั้นเดี๋ยวพี่นิดลองจับใหม่ดิเมื่อกี้ดิ
อะไรนะคะนี่เหรอ
ไม่เอาขึ้นอีกนิดนึง
ไม่สวยมากเลยอ่ะ
อ่ะดู เห็นไหม ชัดเลยเนาะ
จะว่าตัวเองสวยนะสิ
เห็นไหม
เออเอาว่าไป
<laughs> เพราะว่าปิดไฟดวงนั้นไงใช่ไหม
อุ้ยสวยอ่ะ
อืม
อ่ะสวยก็สวย
อ้าว
นี่วันนี้อะไร
นี่เอาสาวสาวสวยสองคนแล้วกัน
เอาเจ้าของเดียวนี้
ดาว TikTok เฮ้ยไม่ใช่ดาว YouTube
เจ้าของเดียวนี้9 นาทีแล้วดิ
ไม่เป็นไร ของที่ออกไปเยอะแล้ว พี่เจ้าถิ่น มันก็จะมีประมาณนี้นะคะพี่น้อง เราจะกินของลีโอไม่ได้เพราะว่าถ้ากินเข้าไปแล้วดื่มเข้าไปแล้วเราจะ ตื่นขึ้นมาทำงานไม่ได้ถึงแม้จะ1 ขวดก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ประมาณ1 ขวด2 ขวดเมาแล้ว <laughs> อาศัยเพลงคนอื่นเขา แล้วพี่จะพายืม สเตอริโอบอสมาเปิดดีกว่า ไอ้บอสแล้วเศร้าขายเต็มในห้องชวนละมาเนาะ
เขาก็มาเหรอ
เขามีจันทร์อยู่แล้ว
เขาก็มาเหรอ
ไม่แน่ไงเราก็ชวนแบบเราไอ้นี่ไง
หมายถึงว่าเขาเป็นคนเข้าหาง่ายไหม
ง่าย
ง่ายง่ายง่ายแกสบายสบายนะ
ง่ายมาก บอสเรา บอสเป็นคนใจดี ไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปตรงที่ตั้งค่าเป็นวิดีโอเพื่อเด็กหรือเปล่านะคะ ต้องจบไลฟ์สดก่อนแล้วเราค่อยไปสำรวจว่ามันสามารถคอมเมนต์ได้หรือเปล่านะคะ ทุกครั้งเลยเราก็จะไม่จำว่าอาจจะไม่ได้หรือไม่ได้ ถ้ามันมีอยู่สองอย่างสำหรับผู้ใหญ่ สำหรับเด็ก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะมีแบบ
เด็กคงไม่ได้หรอกค่ะเพราะมีแอลกอฮอล์
มันมีสองอย่างไงมันมีสองอย่างให้เลือกแล้วทีเนี้ยในระหว่างสองอย่างเนี่ยมันสามารถคอมเมนต์ได้อีกอย่างหนึ่งมันคอมเมนต์ไม่ได้
เด็กคงไม่ได้หรือเปล่าเพราะเราถ่ายแอลกอฮอล์
ทุกครั้งที่พี่ทำมันก็ได้อยู่นะ
ถึงเรา
แล้วก็เข้าไปดูก่อน คนรัก นานๆจะมาเที่ยวทีนะคะทำงานจะ3 เดือนแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยพี่น้อง แต่ว่าก็ไปแบบ ไปบ้านเพื่อนก็ไปนั่งดื่มกันนิดหน่อยค่ะ เอ้าหมดแล้วเหรอ ไปซื้อปะ หมดยังเหรอ
ยัง คนละขวดก็พอแล้วมั้ง หนูจะไม่อยากตื่นค่ะ สอนเรียนนะพวกนี้
สู้ๆนะคะ ทุกท่าน
ดูดีไหมพูดไทยนะเนี่ยพี่นิด
คะ คะ
เนี่ย
ตามใจเลย คนในโลกออนไลน์เชื่อไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ เชื่อได้อยู่บาง
ขนาดเห็นหน้าน่ะ คุยกันจนแบบสนิท สนิทคักล่ะ พอมาเจอหน้า
ทำเหมือนไม่รู้จักกัน
ไม่ก็รู้จักกันแล้วแหละแต่ว่ามันก็ยังบ่ใช่มันก็ยังเลือกมันก็ยังโน่นนี่นั่นโอเค คนดีๆอยู่ในโลกนี้มีเยอะแยะพี่น้อง อนาคต <chuckles> อนาคต อนาคต ให้พี่เลี้ยงไหมน้อง ลูกพี่ <laughs>
อ๋อ เดี๋ยวให้เยายเลี้ยงเจ้าของได้ก่อนเด้อล่ะ
น้องนุ่น จะ ชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงอยู่นะ ชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงเหรอ
หนูเหรอ
ชอบผู้ชาย
แต่ ไม่ถ้าเจอน่ารักก็แบบอาจจะคบอย่างนี้
หนูอะ เป็นเพื่อนได้แต่ว่าไม่เลย
อืม
มีทอมมาติดนะเปย์ทุกอย่างให้ทุกอย่าง หนูคุยแบบนั้นได้แต่ว่าถ้าจะให้แบบมากอดมาจูบมา
เออ เอากันนะไม่ได้
ไม่ ไม่ได้เลยไม่ถ้านั่งคุยนั่งดื่มในวงเพื่อนอะได้แต่ถ้าจะไม่ให้มากอดมาจับหรือไม่นะแต่เขาก็ให้ทุกอย่างนะ
อืม
โอ้
ทั้งเงินทั้งของทั้งแบบ วันเกิดปีใหม่สงกรานต์ ให้หมดนะ แต่เพิ่ง จะไม่ให้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่าหนูก็พูดแบบว่าไม่ได้คิดจริงๆแบบ ก็ไม่อยากให้เขามาให้เพราะว่า เขาให้เขาก็มีความหวังใช่ไหมคนให้เขาก็ต้องหวังอะไรจาก
ไม่ความหวัง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เราใช่ไหม แต่พอมาให้ไม่ได้จริงๆอ่ะไม่ได้พี่แค่นั่งข้างเนี่ย หนูก็นั่งไม่ได้
ขนลุก <chuckles>
ใช่ถ้านั่งตรงข้ามกันหรือว่าพูดเรื่องราวอื่นๆที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของสองคนอ่ะ อันนั้นหนูคุยด้วยได้อยู่ แต่ให้จริงๆนะของเปย์หนักจริงๆนะใช่
เฮ้ย แจ้งเตือนคืออะไรคะ แจ้งเตือน โอ้ สวัสดีตอนเที่ยงคืนนะคะเอ้ยยังไม่ถึง ถึงหรือยังคะ
5 ทุ่มเอง
ยังเนาะ
อุ้ยเพิ่ง5 ทุ่ม
5 ทุ่มเอง
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ปกติเราเลิกงานประมาณ 4 ทุ่ม 40นะคะ 4 ทุ่ม 40ปิดไฟปิดร้านเก็บข้าวเก็บของ กว่าจะได้นอนก็ตี 3ค่ะโอ้
ตี 3
กว่าจะได้นอนก็ตี 3นะคะแต่ละวัน
ทำอะไรเอ่ยทำอะไรตุ๊กแตกต๊อกแตก
ไม่รู้ทำอะไร ตักแตกตักแตกตักแตก
ตี 3ทำอะไรเอ่ยซักผ้าเหรอ
เอ้ยซักผ้าค่ะเครื่องไว้หนึ่งของบอส ไม่ได้เปิดน้ำ
ค่อยอบแล้ว
เอาเหรอ
ค่อยอบแต่ยังไม่ได้ตาก
เอาหนูอบแล้วหมอ
ค่อยอบเรียบร้อยค่อยใส่น้ำยาเรียบร้อย
ใส่น้ำยายัง โอ้ ถ้าไม่หอมก็โดน
ห้านะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูจะตื่นมาตากเพราะหนูจะซักผ้าตัวเอง
ตัวเอง ตัวเอง ตัวเองจำได้ไหมใครนะบอกว่าจะวันนี้พี่จะซักผ้าเองแล้วสุดท้ายใครหน้าตากนะ
<laughs>
เรา
เออใครตากวะ
ขอบคุณค่ะสาวๆเราเป็นคนซักแต่น้องเป็นคนตาก ก็เกรงใจแต่พี่จำได้อยู่ว่าพี่ไม่ได้ตากผ้า
นี่ อันนี้ก็ให้นะให้ตังค์ ดูคุยคนเดียว
เออ
หนูแทบจะไม่ตอบเลยถ้าไม่ชอบอะอย่างเงี้ยอ่ะพี่ดูอ่ะ
โอ้แทบจะไม่ตอบเลยเนาะ
โอ้ทำร้ายจิตใจเขามากเลยนะเนี่ย
โอ้
ดู ไม่ตอบเลย
อันนี้ทอมเหรอ
ทอมดูหน้าตาดิ
อันนี้ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
เนอะดูหน้าตาสิ
ผู้ชายหรือผู้หญิงเอา
ผู้ชายผู้ชายอันเนี้ย
ไหนไหนดูหน้าตาผู้ชายหน่อย
ไม่ตอบเลย ถ้าพูดไม่เข้าแบบไม่อันเนี้ย
เขาห่วงเนาะ
เอ้ามันคือยังไง
แอบดูแอบดู
ใส่แต่แมสมันไม่ค่อย
เออมันทำไมมันใส่แต่แมสวะ
คนนี้
ไม่ดูหน่อยดูหน่อย
เออ
คนอ้วนอ้วนฝั่งเนี้ย เนี่ย
มันก็ดูดีนะ
เออทำไมแกไม่เอา
จบอะไรอ่ะ
ปวส
เพราะว่าดูดิ
ทำ
เอออยู่บ้านมันอะไรก็ดีอยู่
อยากนวดหนักค่ะไม่อยากมีสามีที่รับเลี้ยงค่ะอยากนวดหนักค่ะ
โอ้ดูมันทักมาตัวเองไม่ตอบเลยอ่ะ
โอ
ไม่ตอบ้เลย
เพราะเราไม่ชอบ
ตอบน้อยตอบน้อยถ้าตอบก็คือมีแต่
เออ เออ จ้ะ
ว่าอย่างเดียว
เนอะ
โอ้โห คำ
ดูดิ
แล้วมารักได้ยังไงเนาะผู้ชาย
มันก็กินมันก็ส่งให้ดูตลอดเลยนะ
ส่งทำอะไรอยู่ไหนส่งตลอด
เออ เออ
แสดงว่าเขามีตังค์
ดู พูด เป็นร้อยเป็นพันไม่อ่านอ่านแต่ก็ไม่ตอบไปหรอก
เบิ่งมัน โอ้สุดยอดเลย
ดู
เขาให้ขนาดนั้น
มันเนี่ย
อ่านไม่ตอบก็ไว้มาพี่ที่
ไม่ได้ยิน
ก็ไม่ฟัง
ไม่ได้ยินเลย
หนูไม่ได้เปิดเสียง ให้ถูกทักมาก็ให้ตายเถอะถ้าไม่ตอบอ่ะ
ไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่ก็ทักมาอยู่เมื่อกี้ก็ทักมา
อ้ยะ
ไม่ดูดิเต็มเลย
เมื่อกี้ก็ทักมา
อ๋อ
ทำไมอ่ะไม่ชอบหรอกก็ไม่ต้องตอบไม่ต้องไปให้ความหวังคนอื่น
เออเออมันพูดง่ายดีเนาะ
เอาแกก็บอกเขาไปก็ไม่ต้องทักมา
หนูบอก หนูบอกอ่ะพี่จากการที่หนูไม่ตอบก่อนที่หนูจะไม่ตอบไม่ตอบไม่เนี่ยหนูพูดแล้วว่าไปหาคนอื่นเลย
โอ้อุกอังแล้วน้ำข้นงามเนาะจ้ะเนาะ
บอกแล้ว
ใช่หนูบอกแล้วว่าไปหาคนอื่นเลย
คนงามนี่เว้ายาก
ก็ยังเหมือนเดิมนี่ก็ถือว่าบอกแล้วนะหนูก็พูดแล้วเนี่ยก็ยังทำเหมือนเดิมหนูก็เลยคิดว่าเนี่ยมึงรักอะไรนักหนา
เออเออ
อืม
คนมันรักเนาะจริงๆนะ คนผู้คนคนที่เราไม่รักมันเสือกรักเรา มันให้เราทุกอย่างแต่เราไม่อยากได้
เออ
ให้ทุกอย่างหนูบอกว่าถ้าสมมุติว่า
แต่มันมีสิทธิ์เลือกไงเพราะว่ามันยังเด็ก
อ่า
มันมีสิทธิ์เลือกให้มันเลือกเอา
ถ้าหนูพูดว่า วันนี้จะไปกินหมูกระทะกับเพื่อนนะแล้วก็จะมีการดื่มกันนิดหน่อยหลังเลิกงาน พอวางสายปุ๊บ เงินก็โอนมาเด้ง
เออ
แต่แสดงว่าเขาเงินเยอะ
ไม่เขาก็ไม่เงินเยอะหรอกเขาก็ธรรมดานี่แหละแต่เขาก็
ให้ได้
ให้ได้
ไปนอนหาอยู่บ้านบ่ท่าเฮ็ดหยังล่ะเฮา ท่าแต่เงินนำผู้ชายอย่างเดียวเลย
เราไม่มีใครเปย์ดิ
อืม
เราแก่แล้ว
อืม
แต่นี่มัน
เดี๋ยวก็เลือกได้เนาะ
แต่ว่าอันนี้มันเลือกได้
เนี่ยที่พูดว่าไปทำงานที่มาเลย์อ่ะ หนูก็มีพี่คนนึงนะที่เขาคุยกับหนูแล้วไปทำงานที่มาเลย์อ่ะ ก็เขาก็ไปทำงานนวดเหมือนกันเป็นผู้ชาย เขาก็ไปแบบถูกกฎหมายอ่ะ
ได้ตังค์ดีเด้อ
แต่ที่
ทุกอย่างมันไม่ได้เลวร้ายหมดหรอก
แต่ ใช่ไม่ได้เลวร้ายเพราะว่าเขาอะพอมาคุยกับหนูตลอดเขาว่างอ่ะแต่ที่หนูไม่ชอบก็คือมันอยู่รวมกันมากเกินไปแบบว่าเวลาไปที่ทำงานก็อยู่รวมกันพอกลับมาห้องพักก็อยู่รวมกัน
น่าเบื่อมาก
หลายๆคนมากกว่าที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย แต่ว่าที่พี่เขาพูดอ่ะหนูว่าไม่ใช่ว่ะพี่แต่ว่าส่วนมาก ที่มันเจออยู่ที่นู่นนะมีแต่คนจีนนะพี่ลูกค้า จีนเยอะ
อันนี้กำลังจะเริ่มนินทาคนแล้วนะคะ
นินทาไปแล้วไม่ใช่นินทานี่เรื่องของหนูเอง
เรื่องเล่าเรื่องเรา
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
ไม่ใช่นินทาเรื่องของหนูเองอ่า
เราเรื่องตัวเองให้ฟัง
อืม มันมีเรื่องเล่า เดี๋ยวแก๊งนี้จะอยู่ใน YouTube ของ KT แล้วนะคะ อันนี้ใช้
เห็นเลย
KT นะคะ KT Beauty นะคะ ช่องเฮาคือช่อง KT Beauty Channel เป็นแบรนด์เอ้าผู้ใดทักมาเนาะผู้ชายทางใดเนาะจ้ะ บ่มีเวลาดอกจ้ะมีแต่เวลาให้หมู่จ้ะ
แม่นบ่ หนูก็เว้ากันบางแรงเลยล่ะกับหมู่น่ะ แต่ของหนู
กินถั่วบำรุงเส้นผมค่ะ ตระกูลนี่คือไอ้อันเขาเอิ้นอิหยังเนาะมันมีอิหยังเนาะอันหนึ่งแหมของต่างประเทศมันชื่อว่าหยังก็ฮึอันจั่งสิบ่ได้อยู่ใน อัลมอนด์เหรออัลมอนด์น่ะอัลมอนด์มันแพง แต่ว่ามันก็ดีต่อแบบได้อันดับหนึ่ง ของประเภทถั่ว อัลมอนด์
นี่ถั่วลิสงโอ้นึกว่า
มีคนแวะมาดูเยอะ
ถั่วนี่ไม่ได้นึกว่าถั่วไอ้
อันนี้ถั่วบำรุงผม เราว่าเราจะใช้เวลาแค่5 นาทีแต่มันไปแล้วกี่นาทีแล้วเนี่ย
20แล้ว
เอ้า20แล้วป่ะ
ใช่
อันนี้เขาหมายถึงที่
21 แล้วค่ะ
ก็จะไม่อัดได้นานจังเนาะ
อ๋อนี่
21แล้ว
ไม่นาน ถ้าแบบมีโฆษณาเข้าก็ ไม่รู้มันจะตัดตอนไหนแต่ว่าเราไม่รู้หรอกเราทำไปเรื่อยๆ เราทำเราชอบ เราก็ทำ เราอ่ะกินได้เพราะวันหยุดเราพรุ่งนี้เรามีนัดบ่าย 2 โมงแต่ว่าเราก็กิน
เราอยู่กันแค่สามคนพวกนี้
อยู่ด้วย
เอาเจ้าของไปอยู่
เขาจะ
ไปตอนไปสอง
ไปใส่
อาจารย์กระซ่อม
บ่าย 2ลูกค้ามานวดแหม่
โอ
อ๋อโอ้นะคนนั่นนะตีนัดไว้น่ะ
้
อืม
อาจารย์ก็ซ่อมให้จักรอบในเดือจ้าเมื่อเช้าน่ะ ผิดหยังแล้ว
โอ้ยนอนอย่างเดียวละจ้ะ
กูซ่อมให้เนี่ยจ้ารอบนึง
จ้า ถ้าเกิดเราทำเหมือนที่เราทำสองคนอ่ะแกจำได้แล้วแบบมันมั่ว
ที่จริง ช่างพี่ว่าบอสน่ะ
นะบอสน่ะนะมั่วนะ
พี่เห็นไหม เอ้ยไอ้ฟังเมื่อกี้อ้าวไอ้นี่
ไม่
ทำไมด้านนี้ไม่ทำ
ถ้าบอสสอนนะ มันจะลืม
พี่เห็นไหมพี่เห็นหนูไหมเอาว่าพื้นบอสเรา
<laughs> บอสบอสมาฟังบอสบอส
ว่า บ้าฟังเลยพี่เห็นไหมเนี่ยก็ว่าใช่หรือเปล่าวะอันนี้ทำไหม เอาท่า ไม่ขาหนึ่งสอนหนูอีกแบบหนึ่งขาหนึ่งสอนอ่ะทำสิโอเคหนูจะไปทำเหมือนขาไหนแล้วทีเนี้ย
ต้องทำมันขาแรก
ขาสองขาไม่เท่ากัน
เอา อีกสองอีกขาหนึ่งก็เพิ่มมาอีกเนาะ
เอาท่านี้เอาแล้วบ่เออเอาแล้วบ่ตีพี่ไปฟังอยู่ตอนพี่นวดเท้า
เอาพี่ได้ยินไหม
ใจเย็น
ขาสามอันยกขาขึ้นไปสามเหลี่ยมแล้วเพิ่นเอาขึ้นนี่แล้วเพิ่นก็ให้เนื่องไปมานี่พอขาสองมาให้ตั้งขาขึ้นไอ้ฟังมาเอ้าท่านี้ไม่มีนะบอสมาแต่มันว่า
เออ ขานั้นหนูไม่ได้ทำนะท่านี้
หนูไม่ได้ทำมันเลยว่า
มันบอกลืมบอกภาษา
เริ่มตัวร้อนเริ่มตัว
เอาสมมติพี่เรียนใหม่ครั้งแรกพี่ไม่รู้อะไรพี่จะจำได้ไหม
พอ
หนูจะเอาตัวหนูไปวางไว้ตรงไหนหนูยังไม่รู้เลย
ลืม
เอาจริงๆนะพี่ดีใช่ไหม
ได้ได้
บอสจะได้จับหนู
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเนี่ย
ไม่บอสจะได้จับหนูเอาแขนมาเอาขามา
เดี๋ยว ให้พี่นิด ให้พี่นิดเป็นหุ่นและตัวเองเป็นคนเรียนแล้วพี่เป็นคนสอน
เออ
ได้พรุ่งนี้พี่เป็นหุ่นทั้งวันเลย
มัน
พี่สอนพี่สอนง่ายไหม
ง่ายง่าย
เหมือนเท้าน่ะ
เออ
เราเข้าใจง่ายใช่ไหมเออ
สองครั้งเออสองครั้งหนูเลย
ถ้าเราสอนกันแล้วครั้งแรกเธอเข้าใจ
ไม่
ไม่เข้าใจแต่อาจจะมีหลงลืมบ้างอันเนี้ย
ไอ้ แกบอสอะบอสแกไอ้ แกโคตรงงเลยว่ะ แกมาสอนโคตรงงเลยเราทำกันอยู่ดีๆไอ้นี่มันต้องการแบบว่าเอาทีละท่าท่าที่
อ่ะพี่งงไหมขนาด
สมาธิ
หนึ่งท่าที่สองแล้วมันสมาธิของมันมันได้
เอ้า มันก็ต้องแบบนั้นใช่ไหมพี่เพราะว่า
เออแล้วไอ้บอสมา
ไอ้พี่เพราะว่าหนูใหม่หมดเลยเอ้า หนูจะเอาตัวหนูไปวางไว้ตรงไหนหนูยังไม่รู้เลยใช่ไหม จะเอาขาไปไว้ไหนจะเอามือข้างนี้ไปไว้ไหนหนูยังทำไม่รู้เลยตอนอยู่ทำกับพี่นิดสองคนอ่ะ
อืม อืม
ไอเห็นไหม
ไอ้นี่กำลังได้นี่ไอ้นี่กำลังได้เลยท่าที่สองที่สาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้คือ
วอร์ม
stop พรุ่งนี้คนละขาเลย
เออเออ
ตัวเองขาหนึ่งพี่ขาหนึ่งเดี๋ยวสอนให้
เออ แบบนั้นแบบนั้นมันต้องไปทีละแต่ว่าบอส
คนละขา มันขาเดียวกัน
ไม่
อันท่าเดียวกันขาแต่ละขาน่ะ
แต่ว่าบอสให้หนูไม่เยอะท่านะ
อันนี้ก็ไม่เยอะไม่เยอะท่าพวกพี่ไม่เยอะ
เออไม่เยอะ เหรอ
แต่พี่นิดเนี่ยน้อยที่สุด
โอเคนะคะกำลังจะนินทาคนว่า
ท่าพี่น้อยที่สุด
คนคนนั้นก็คือบอส
บอส <laughs> บอสที่รัก
บอสเราเอง
กุดไนท์นะคะสวัสดีค่ะทุกท่าน จ้า
จ้า
มาส
ยำนี่แหละ
ตกลง
ยำนะนั่นคือที่กิน
อย่ามะม่วงเก็บของ
มันยำ